สวัสดีครับผม กิมกลอยPlazaยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ มื้อนี้กิมกลอยPlazaสิพาท่านผู้ชมทุกคน มาขายแตงโมซอยเพื่อนแม่กิมกลอยPlazaชื่อร้านเพิ่นว่าร้านแตงโมแม่อ๊ะอาย ร้านเพิ่นอยู่อำเภอชานุมาน อำนาจเจริญครับผมเว้าแล้วก็ไป มาเบิ่งครับผม ตอนนี้ก็พอดีมีลูกค้าเข้ามาเลือกหมากแตงโมของแม่อ๊ะอายแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าประจำเพิ่นก็เคยมารับซื้ออยู่นี่เพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายต่อนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เพิ่นเลือกได้แล้ว เข่งบักใหญ่ พิกัดร้านแตงโมของแม่อ๊ะอายก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนชานุมานของเฮานั่นเอง ถ้าไผมาจากทางอำเภอดอนตาลก็จะอยู่ซ้ายมือ ร้านเพิ่นจะอยู่ประมาณเลยจากร้านไดนาโมมาประมาณร้อยเมตร ก็จะเห็นร้านเพิ่นพอดี ร้านเพิ่นอยู่ทางซ้ายมือเด้อครับ ที่มาจากอำเภอดอนตาล หน้าร้านจะมีผ้าแสลงสีเขียว ถ้าไผมาจากทางอำเภอเขมราฐหรือว่าทางแก่งคันสูง ก็จะอยู่ขวามือเยื้องๆกับโรงเรียนชานุมานพอดีเลยครับครับสำหรับมื้อนี้แม่อ๊ะอายเพิ่นก็สิได้เตรียมแตงโมเพื่อที่จะเอาไปโรงทานในงานสักการะเจ้าปู่เมืองแสนของบ้านยักขุอำเภอชานุมานของเฮา แตงโมแม่อ๊ะอาย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เนื้อแดงๆ รับประกันเลยว่า หวาน มีแต่หน่วยแน่นๆ ครับผม กะฝากกดไลค์กดติดตามของคลิปกิมกลอยPlazaนำแหน่ ฝากร้านแตงโมแม่อ๊ะอายนำแหน่ อยู่อำเภอชานุมาน พิกัด กะอยู่เยื้องกับโรงเรียนชานุมานของเฮาเด้อครับ สนใจ กะแวะ ชมแวะซื้อแวะเลือกเป็นของฝากกันได้ครับผม จากลากันไปครับ